สวัสดีครับพี่น้องครับ คืนถิ่นอีสานครับผม ใส่เบ็ดอีกแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้มาใหม่ เลาะภูเก่าแล้วครับ หลายครับหม่องใส่อะ มื้อนี้บ่ค่อยได้ลงทามครับเพราะว่าปลามันขึ้นมาน้ำมันไหลอยู่เนาะ คันน้ำบกปลาน้ำลดลงนะครับปลามันที่ถอยยังไปใส่เลาะทามครับ มาเจิมเบ็ดไหมครับผม50ลังตอนแรกว่าที่เฮ็ด30ลังพอครับแต่ว่า มันกระเทินนะครับคัน50พอดีใส่30มันกระเทินก็เลย เรายักต่ออีก50ลัง มื้อนี้ ได้เงี้ยขี้กระเดียนครับ ไปหาซื้อจิรีดบ่ได้ครับ ไปหาจิรีดบ่ได้แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็ บ่ได้ไปไต่เขียดเพราะว่า คิดว่ามันสิมีจิรีดว่าที่ซื้อจิรีดได้ <laughs> เลยบ่ได้ไปไต่เขียดอีโม่ไว้ สุดท้ายบ่ได้จักอย่างก็ใส่ รอบแรกนี่ใส่ เงี้ยขี้กระเดียนก่อนครับ แล้วจังที่หาไต่เขียดหาจับ ปูน้อยจับจิรีดมาเปลี่ยนช่วงรอบดึกๆเนาะครับ เปลี่ยนเป็นซุ้มนั่น รอบตะเวนนี่สิใส่ขี้กระเดียน ตะเวนตกดินแล้วครับบ่ทันได้ใส่อยู่ <laughs> ส่วนที่เฮ็ดอย่างแล้วออกมา ก็บ่ว่าอะไรครับผมมันจะใหญ่ห่าง ไปครับ งานเสียงเขียดครับผม เรื่องบรรยากาศครับมือนี้ ภูตะเภาบ้านฉัน นี่ครับ โอ้ครับอยู่ใส่ไว้ต้องพูดละ เบ็ด50ลังก็สิได้หลายอยู่ครับคิดว่า ครับพี่น้องครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับเบ็ดอะ เบ็ด50ลัง ใส่ฮอต2 ทุ่ม <laughs> จังแล้ว ใส่ยากครับผมเพราะว่ามันหก โอ้หกเปิดยากขนาดใส่เงี้ยจีเดียนเนี่ยครับเนี่ย ใส่เงี้ยจีรีดนะโอ้ย คือสิบ่ใส่ทอด50ลังดอก ใส่ยากหลาย ก็นั่งกินน้ำกินท่าจากน้อยนึงครับผม สิไป ยามรอบแรกเลย เพราะว่าใส่แล้วไม่ได้ลองมาย่างลัดมาเลย เมื่อย <laughs> หิวน้ำ เดี๋ยวยังไปรุ่นน้ำกันครับผม เอาละครับผม เสาเมียแล้วเสาบดุลนะครับเพราะว่ามันเสียเวลาในการใส่โดดแล้ว <laughs> ก็ที่พยายามรอบแรกเลยครับผม ไปครับไปน้ำกันครับ มาฮอดแล้วมองยำย่างมาเข้าเดียวครับเพราะว่าหมองพักพักอยู่เถียงนาครับมาใส่ก็อีก ย่างบ่โดนครับ บ่พอ100 เมตรดอก มาเบื้องหลังแรกแฮกมานครับผม เป็นยังไง เอ้า รถแล้วก็ที่หาว่าคุยครับ หลังแรกแหกมานนะ โอ้แหกมานอีหลีวะ โอ้มานด้วยนะ หลังแรกอะ นี่ครับ แหกมันมาน โอ้แหกมันสมซื่ออีหลีวะหลังแรกไหม หลังแรกครับ แหกมัน สมซื่ออีหลี <laughs> หลังแรกแหกมัน โอ้ นี่ครับ ตรง ใหญ่เติบอยู่ครับผม แหกมันมัน นี่ครับผม แหกมัน ไปครับ ลงหลังต่อไป นี่หลังที่สอง หลังสองยังอยู่ หลังที่สาม หลังที่สามหล่อนครับ ใช้เงี้ยก่อน โอ้น้องเบื้องหลังนี่ครับ คือมิดจีรี คือทรง เข้าทรงหญ้าอันนี้ มีบ่ล่ะ เอา ได้เห็นแนวได้ โอ้ มีครับมี ตัวมีตัว เห็นไหมครับ เห็นแต่ปาก เอาที่เกาะเอาที่ เดี๋ยวด้วยครับเดี๋ยว ดึง นี่ครับนี่ ไอ้ แต้มหนึ่งสวย ได้แล้วครับ แต้มสอง เบิ่งปลาเขาครับ ติดบูบูล่ะ โอ้ติดครับผมติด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  ติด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  อืดโอ้ อยู่ทางไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว ตั้งกล้องโอ้ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้เอ้าปลาดุก ปลาดุกครับผม ปลาดุก นี่นะครับปลาดุก โอ้ ปลาดุกน้อยบ่ตัวใหญ่หรอกครับ บ่ปันใดบ่ปันใด โอ้เดี๋ยวหักเงียงกับบ่มีบาทเนี่ย เนี่ยเนาะ บ่ปักบ่เนาะ เงียงคีบมือบ่ได้มา เดี๋ยว หาจังหวะก่อน นี่ครับเดี๋ยว เอ้าของตานี่ นี่เนี่ย หักเงียงเลยเนาะบัดนี้เนาะ เงียงปลาดุกคนนี้ก็ได้ เรียบร้อยครับผม ปลาดุก พี่น้องมึงปลาตัวนี้ครับ ติดแบบบ่ดิ้นบ่หยังเลย แต่ว่าเห็นเป็นโตเนาะ อยู่นิ่งๆซื่อๆ ติดเสยเนาะ โอ้ นี่ครับ แมงเข้าดัง นี่ครับ ติดแบบซื่อๆเฉยๆเลย โอ้ มันดิ้นอยู่เมียบ่ ตัดเองแก้เองก็บ่ได้เว้ย ใช่ละ โอเค ปลาก็จะมีแต่ใส่นี่แหล้วเนี่ยว่านะ จังหวะตัวปลาแล้ว นี่ครับ สี่ห้าตัว ได้เวลาไปยามรอบสองแล้วครับ รอบแรกไว้ไทยเบิง ได้ ปลาคอสี่ตัวปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเค็งสองตัวนะครับ สรุปรอบแรก อันนี้รอบสองกับ4 ทุ่มครึ่งแล้วครับเนี่ย พยายามรอบสองครับ ดูนะครับผม รอบสองหลังแรกเขาไม่ได้แหกมันอีกบ่ โอ้ หลังแรก แหกเปลี่ยนเงียด้วยนะครับ <laughs> เปลี่ยนเงียก่อนครับ น้องครับ ยามมาได้10กว่าหลังแล้วครับ เบื้องหลังนี่ครับผม นี่ครับ ปลายัง ปลายังวะ ปลาดุกจริง น่าจะเป็นปลาดุกครับ อิช ใช่ละ ออกข้างในละบาดนี้ ออกไหนละ เดี๋ยวต้องครับดึงขึ้นก่อนอู้ อุ้ยปลาดุกครับผม นี่ครับ ตัวแรกของรอบสองครับผม ตัวแรกของรอบที่สอง ครับเงียงครับ มาบ่ได้ อันตราย อันตรายมากๆ เรียบร้อยครับ ตัวแรก ของรอบที่สอง เบื้องหลังนี้ครับผม บินแล้วครับบินแล้ว ไปอย่างนู้นน่ะ โอ้อยู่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  อยู่อยู่ครับอยู่ อึ๊บ โอ้ สองใหญ่อยู่ โอ้ ปาดดุกตัวนี้ไหม เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งเด้อ จนเบ็ดโกงหงงวะ โอ้ ใหญ่ครับเนี่ย ปลาดุกนา บิ๊กอุยด้วย เนี่ยครับหักเงียงมัน หักได้บุ้ย สองตัวแล้วครับ รอบที่3นะครับ รอบสุดท้ายแล้วละให้การมายำ มาได้ครึ่งทางแล้วครับ นี่ครับเบิ้ง เมื่ออาการ เบ็ด เห็นไหมครับ แต่ว่าครับ ปลาบดินครับ มีบูบู <laughs> เอ้า มีครับผมมี บดินแวนบ่มีไหม โอ้ย โอ้พันก็เข้า โอ้พันครับพันเนี่ยเท่า พันนี่ไหนเนาะนี่เนาะ นี่ครับ เอา ใส่งาม โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้ คัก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  ตี 1แล้วครับผมตี 1น้อยๆแล้ว รอบสุดท้ายแล้ว ยำเนี่ย แล้วก็ที่นอน พูดครับ ตี 5 ตี 5:30พูดละ อย่างเช่นนั่นบ่เนี่ย เมืองตัวนี้ครับผม เห็นแต่ท้องขาวๆ เห็นปะครับ โอ้ โอ้รอบทางเดือกทางตัวใหญ่ครับเนี่ย ทางเดือกทางตัวใหญ่ไหม นี่ดิล่ะ นี่ครับ ตัวปลา โอ้ เก็บก่อนครับ เอาแล้วครับผมเป็นสั้นๆ นะครับแมนอีเลีย นะครับ ใส่ละ นี่ เอากวางหน่อยเนาะ นี่ครับโอ้ นี่ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลย งาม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  เก็บก่อนครับ นี่นะครับลงโยงมองเสาของมือนี่ มันมีนอนนี่แหละ ครับพี่น้องครับ ยามเบ็ดจนว่าฮอด ตี 2แล้วครับผม ยาม3รอบนึงดอก รอบละชั่วโมง ละไป เกียบชั่วโมง บ่ฮอดชั่วโมงดอก วันนี้ก็ที่นอนครับนะเอาแห้ง ตื่นพุ่นละตี 5 ตี 5:30คิดว่า ไปมากู้เบ็ดครับผม ก็ถือว่ามันอยู่ครับ คืนนึง ถ้าไปรุ่นน้ำกันรอบเช้าครับผมใส่เหยื่อเต็มที่เลยครับ ไปรุ่นน้ำกันครับ สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าๆครับผม ตี 5:30แล้วครับ ฟ้าก็มืดอยู่ ฝนก็พอลินนอนครับเขาก็ตื่น นะครับ เห็นมั้ย ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ ยามเบ็ดไม่เป็นยามเบ็ดกู้เบ็ดครับผมกู้เบ็ดกลับบ้าน นี่ครับบรรยากาศเช้านี้ กู้มาได้10กว่าหลังแล้วล่ะแล้วก็เปิดกล้อง <laughs> ไปครับ ว่างเปล่า หลังข้างหน้าดิ้นครับผม ดู มันดิ้นยังว่าได้เอ้าเข้าคืออุญญางที่โอ้ยแม่นแล้วบ่ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ครับผม นี่ครับผลงาน เมื่อคืนนี้ ผลงานฮอดเบิดคืนแล้วต่อไป
ฝีมือ
ฝีมือลูกพี่ไง ที่เก่าละ
เบ็ดบ่มัน เบ็ดบ่คมเบ็ดบ่คม
แขวบ่คมมาท่าน แขวคนอ่ะ
โอ้ย
เออ
นี่ต่ำๆอยู่ไปเอากันหลุดเลย
นี่นะ
ไปแล้วเนื้อบักเก็ต ฟังดินให้ตกใจว่า